ถ้าคุณเป็นลูกหลาน จะห้ามคนแก่กินขนมที่เขารักไหม หรือจะยอมให้เขามีความสุขชั่วครู่แม้ต้องเสี่ยง ยายสมศรีอายุ 84 ปี อยู่กับลูกหลานในบ้านชั้นเดียวแสนสงบ ตั้งแต่ยังสาวยายชอบข้าวเหนียวหน้ากุ้ง ทองหยอดและเม็ดขนุน ขนมพวกนี้ไม่ได้แค่หวานลิ้น แต่มันหวานใจ เพราะมันพายายย้อนกลับไปในวันที่มีชีวิตชีวา แต่ตอนนี้ยายเป็นเบาหวานและหลายโรค หมอสั่งห้ามกินของหวานหวาน ลูกหลานก็สั่งห้ามกินสั่งห้ามเด็ดขาด ยายห้ามกินขนม เดี๋ยวเบาหวานขึ้น เสียงลูกสาวขึ้นเสียงดัง พร้อมกับแย่งขนมไปจากมือยาย ยายไม่ได้เถียงไม่ได้งอแง แค่เงียบ แล้วหันไปมองนอกหน้าต่าง มือที่เคยจับทองหยอดสั่นเบาๆ ดวงตาที่เคยสดใส ค่อยๆหย่อนลงเหมือนแสงตะวันยามเย็น เธอไม่ร้องไห้ แต่ความเงียบ มันเศร้ากว่าเสียงสะอื้น เราเข้าใจไหมว่า ขนมชิ้นเล็กๆ ที่เราว่า อันตราย มันอาจคือ ความสุขสุดท้ายของใครบางคน ชีวิตคนเราไม่ได้ยืนยาวนัก สุขภาพสำคัญ แต่ความเข้าใจสำคัญกว่า บางทีแค่แบ่งให้เขาชิ้นเล็กๆ พร้อมรอยยิ้ม อาจมีค่ามากกว่า การห้ามด้วยคำว่า หวังดี แล้วคุณล่ะ จะเลือกห้าม หรือเลือกให้เขา ได้ ขนมชิ้นสุดท้ายในชีวิต